ในช่อง Krunan Channel นะครับ ซึ่งคุณครูได้สอนนักเรียนไว้หลายวิชาหลายระดับชั้นนะลุงนะ แล้วก็ New Say Hello หก ของชั้นป .หก นี้ไลฟ์สดทางเพจเรียนภาษาอังกฤษกับครูอภินันท์ฟรี ไม่มีผู้ฟังเออผู้ชมแม้แต่ท่านเดียวไม่เป็นไรนะครับนะ ถือว่าคุณครูตั้งใจทำนะครับ ท่านมา ชมภายหลังก็ขอขอบคุณอย่างยิ่งนะครับนะ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร Smile ห้านะครับ วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป .ห้า นะครับ ในส่วนที่เป็น workbook วันนี้มาเรียนกันหน้าที่ สิบแปด นะครับ Lesson ทู นะครับ บทที่ สอง คำสั่งบอก unscramble นะครับ แปลว่าให้ถอดรหัส คำว่าถอดรหัสก็คือคำว่า actor นะครับนะ A C T O R เขาเขียนสลับกันเป็น O R T C A นะครับ ให้เราเขียนสมัยเป็น A C T O R นะครับ แปลว่าดาราผู้ชายนะครับนะ จงถอดรหัส and และให้ write ให้เขียนนะครับ the occupation word นะครับ คือ word แปลว่าคำศัพท์ occupation แปลว่าเกี่ยวกับอาชีพนะครับ actor ก็เป็นอาชีพอาชีพหนึ่งก็คือดารานะครับ อาชีพที่สองนะครับก็คืออาชีพสองอยู่นี่นะครับ เขียนสมัยเป็น shop assistant นะครับ shop แปลว่าร้านค้านะครับ assistant แปลว่าผู้ช่วย ผู้ช่วยร้านค้าในที่นี้คือพนักงานขายสินค้านั่นเองนะครับ อาชีพที่สามนะครับนี่นะครับเรียงสมัยเป็น R E P O R T E R นะครับอ่านว่า reporter แปลว่าผู้สื่อข่าวหรือผู้รายงานข่าว อาชีพที่สี่นะครับนะเรียงสมัยนะครับเป็น taxi driver นะครับแปลว่าคนขับรถแท็กซี่ อาชีพที่ห้านะครับเรียงสมัยนะครับเป็น pilot นะครับ P I L O T นะครับแปลว่าอาชีพนักบิน อาชีพที่หกนะครับเรียงสมัยเป็น police officer นะครับแปลว่าเจ้าพนักงานตำรวจหรือตำรวจนั่นเองนะครับ อาชีพที่เจ็ดนะครับ เรียงสมัยเป็น D O C D O C T O R นะครับ doctor นะครับนายแพทย์หรือคุณหมอ และอาชีพสุดท้ายคืออาชีพที่แปดนะครับเรียงสมัยเป็น head นะครับ H E A D head ที่แปลว่าศีรษะหรือแปลว่าหัวนะครับหรือหัวหน้า teacher นะครับที่แปลว่าคุณครู หัวหน้าคุณครูก็คือผู้อำนวยการโรงเรียนหรือคุณครูใหญ่นั่นเองนะครับ จบนะครับตรงนี้ไปต่อ Look at the picture นะครับ ให้ดูที่รูปภาพอีกทีหนึ่ง and และ write ให้เขียนนะครับ sentences ประโยคต่างๆ โดยเขาถามว่า what does he or she do แปลว่าเขาผู้หญิงหรือ เขาผู้ชายหล่อนเขาผู้ชายหรือหล่อนนะครับนะทำอาชีพอะไรนะครับไม่แปลว่าอย่างนั้นนะครับ อย่าไปแปลว่าทำอะไรนะครับไม่แปลว่าทำอาชีพอะไร ข้อหนึ่งนะครับก็เป็น he is a football player นะครับเขาเป็นนักฟุตบอลหรือว่าผู้เล่นฟุตบอล หรือใช้คำว่า footballer ก็ได้นะครับ player แปลว่าผู้เล่นนะครับ football แปลว่าฟุตบอล เขาคือนะครับ he แปลว่าเขา is แปลว่าคือ เขาคือนักเล่นฟุตบอล ผู้เล่นฟุตบอล หรือเขาเป็นนักบอลนั่นเองนะครับ นักฟุตบอลนั่นเอง He is a taxi driver นะครับ เขาเป็นคนขับรถแท็กซี่ He is an astronaut นะครับ ขึ้นต้นด้วยเสียงสระนะครับ ใช้ an เขาเป็นนักบินอวกาศ She is a reporter นะครับ หล่อนเป็นผู้สื่อข่าวหรือผู้รายงานข่าว He is a police officer นะครับ เขาเป็นเจ้าพนักงานตำรวจหรือเป็นตำรวจ He is a pilot นะครับ เขาเป็นนักบินนะครับ ตามรูปเลยนะครับนะ A นะครับ B taxi driver C นะครับ astronaut D นะครับเอา reporter นะครับ C นะครับ a police officer และก็ F นะครับ เป็น he is a pilot นะครับ และแล้วก็จบหน้าที่ สิบแปด
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.